สวัสดีครับนี่พบพ่อกับเจ้าอาจารย์เพชรหมอผีพี่น้องก็มาชมบรรยากาศเช้าๆ หลังจากกลับมา จากบ้านก็บัดหน้าที่ต่อพี่น้องเอ๋ย นี่หมอกเช้าๆพี่น้องลงสวยงามมากเลยนี่ครับ โอ้ดูครับ หมอกสวยงามมาก ทางรางรถไฟ นี่ครับ หมอกสวยงามมากหมอกลงสวยเลยครับพี่น้องมองก็ไม่เห็นครับ อืม มาชมบรรยากาศเช้าๆ หมอกสวยงามมากเลย นูน เสียงกาเวากำลังร้องเลยครับ มาชมบรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ๋ย นะครับ ยูทูบเบอร์คนคนใหม่พี่น้องนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
next sticker <laughs> ฝากติดตามน้องชายผมด้วยครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ
ช่องช่องอะไรนะ
ช่องอ่าเน็กตามติดชีวิตทหารพรานครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า next ครับผมฝากติดตามน้องชายผมด้วยครับ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้ลูกชายก็มาด้วยครับไอ้หลัง นี่ ไอ้หลังมาด้วยวันนี้นอน ด้วยทั้งคืนเลย นี่ครับ ก็ ชมกินกาแฟเช้าเช้าชมเช้าเช้าพี่น้องเอ๋ย ชมบรรยากาศเช้าเช้า อาจารย์เพชรพามาชม หมอกเช้าเช้าพี่น้อง นี่เวลาตีกว่าก็ ดูสิครับ มองก็ไม่เห็นพี่น้อง นี่ มองก็ไม่เห็นเลยเสียงกาเวาร้อง อันนี้ก็เวลาตีหกกว่าๆพี่น้องนี่ดู ดูหมอกครับอุ้ย บรรยากาศ ดีงามมากสวยงามมากหมอกกำลัง ลงเลยพี่น้อง ดู หมอกกำลังลงเลย ลังลังมานี่มาเร็ว ดูครับ ลังมานี่ลัง หมอกกำลังลงเลยครับ หมอกกำลังลงสวยงามเลยครับนู่นพี่น้องดูสิครับ มองรถไฟรางรถไฟก็ไม่เห็นครับ โอ้ย สวยงามมากพี่น้อง โอ้หมอก พามาชมบรรยากาศเช้าเช้า นู่นมีคนเดินอยู่นู่น โอ้ย หมอกกำลังลงเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับ หมอกกำลังลงเช้าเช้าครับนู่นบนยอดเขายอดดอยนู่น หมอกกำลังลงเลยพี่น้องดู มืดสลัวมาเลยครับ หมอกสวยงามมาก มองก็ไม่เห็นพี่น้องเอ๋ย ดูครับ นั่นไอ้ลังก็มาด้วยพี่น้องนู่นดูหมอกครับ ลังนี่มาเร็ว โอ้ยหมอกสวยงามมากพี่น้องเอ๋ย นั่น มามันชมบรรยากาศเช้าๆยามกินกาแฟเช้าๆพี่น้องมารับ บรรยากาศบริสุทธิ์กับอาจารย์เพชรด้วยพี่น้อง สูดให้มันเต็มปอดไปเลยนะครับ บรรยากาศสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับดูหมอกอู้หมอกลง ดูครับ หมอกลงสวยงามมากดู มันหมอกหมอกลงสวยงามมากพี่น้อง เออสุดยอดเลย ดูครับ ดูต้นมองต้นไม้ก็ไม่เห็น นะครับ โอ้วันนี้หมอกสวยงามมาก นี่ครับ โอ้โห น้องมันก่อไฟต้มกาแฟอยู่นะครับ หมอกสวยงามมากพี่น้องเอ้ย นั่นเจ้าหลังก็มาด้วย มานี่มาหลังมาเร็วหลัง มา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 เร็ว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  นี่ครับ โอ้ยหมอก หมอกสวยงามมากพี่น้อง โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาพามาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับยามกินกาแฟเช้าๆลังนี่ลัง เร็ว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  นะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจารย์เพชรด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจเสมอมา ก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี จาก ออสเตรเลียนั้นนะครับที่ ไม้ก็ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืนอาจารย์เพชรก็มีอะไรให้นะครับก็ ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่สนับสนุนได้ให้กำลังใจอาจารย์เพชรและ อาจารย์เพชรก็ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะพี่นะไปไหนให้ปลอดภัย ก็ขอบคุณน้องบิวนะครับ เอฟ ซี จากอุดรนะครับ ที่ฝากของมาให้ ลูกสาวก็ขอให้น้องบิวอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกประการนะน้องนะไปไหนให้ปลอดภัย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ